ส่องอันดับโลก 12 ทีมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต้องเจอใน VNL 2024 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ประเภททีมหญิง ในปีนี้มี 16 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน และปีนี้จะมี 3 ทีม ที่จะไม่เจอกับทีมชาติไทยประกอบด้วย อิตาลี ญี่ปุ่น และเนเธอร์แลนด์ ส่วนอีก 12 ทีมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลกต้องรับมือ มีอันดับโลกดังนี้ 1. สหรัฐอเมริกาอันดับ 2 ของโลกมี 358.62 คะแนน 2. เซอร์เบียอันดับ 4 ของโลกมี 350.86 คะแนน 3. แคนาดาอันดับ 11 มี 265.66 คะแนน 4. เกาหลีใต้อันดับ 40 มี 93.72 คะแนน 5. สาธารณรัฐโดมินิกันอันดับ 8 ของโลกมี 308.86 คะแนน 6. ฝรั่งเศสอันดับ 15 มี 184.99 คะแนน 7. จีนอันดับ 6 ของโลกมี 329.65 คะแนน 8. บราซิลอันดับ 3 ของโลกมี 352.55 คะแนน 9. ตุรกีอันดับ 1 มี 394.46 คะแนน 10. บัลแกเรียอันดับ 20 ของโลกมี 165.39 คะแนน 11. โปแลนด์อันดับ 7 มี 327.89 คะแนน และ 12 เยอรมนีอันดับ 12 ของโลกมี 228.36 คะแนน อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ